Google AdWords ทำงานโดยการแสดงโฆษณาของคุณ ขณะที่ผู้มีโอกาสเป็นลูกค้ากำลังค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับธุรกิจของคุณทางออนไลน์คำหรือวลีที่คนเหล่านี้ใช้ในการค้นหาออนไลน์ หรือที่เรียกว่าคำหลัก คือสิ่งที่ทำให้โฆษณาของคุณแสดงขึ้น คุณสามารถเลือกคำหลักที่ต้องการใช้กับธุรกิจของคุณได้ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคำหลักเหล่านี้ควรเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์หรือบริการที่คุณต้องการนำเสนอในโฆษณาของคุณ ยิ่งคำหลักของคุณมีความเกี่ยวข้อง และเฉพาะเจาะจงกับสิ่งที่มีผู้คนค้นหาใน Google มากเท่าไหร่ โฆษณาของคุณก็ยิ่งมีโอกาสที่จะดึงดูดความสนใจของผู้มีโอกาสเป็นลูกค้ามากขึ้นเท่านั้น แล้วคุณจะเลือกคำหลักที่ดีได้อย่างไร และคำหลักใดที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณ ต่อไปนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ 3 ข้อในการเลือกคำหลักที่เหมาะสม เคล็ดลับที่ 1 ใช้คำหลักที่ยาว 2-3 คำ คำหลักอาจเป็นแค่คำคำเดียว หรือเป็นวลีก็ได้ หลายคำรวมกัน คำที่คุณเลือกเป็นคำหลักที่ไม่ควรกว้าง หรือเฉพาะเจาะจงมากเกินไป ในการหาจุดสมดุลสำหรับผลิตภัณฑ์หรือธุรกิจของคุณ ให้เริ่มโดยการคิดประหนึ่งว่าคุณเป็นลูกค้า สมมติว่าคุณขายเสื้อผ้าสำหรับเล่นโยคะ ผู้มีโอกาสเป็นลูกค้าที่กำลังต้องการชุดเล่นโยคะชุดใหม่ จะมองหาอะไร โยคะอาจดูเหมือนเป็นคำหลักที่เหมาะสม แต่ถ้าคุณลองคิดถึงคำผสมต่างๆของคำทั้งหมดที่อาจเรียกโฆษณาของคุณ เช่น ท่าโยคะ หนังสือสอนเล่นโยคะ วิดีโอสอนเล่นโยคะ โยคะสำหรับผู้เริ่มต้น หรือชั้นเรียนโยคะ เป็นไปได้สูงมากที่คำหลักเหล่านี้หลายๆคำจะไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณ ในขณะเดียวกันคำว่ากางเกงโยคะสีชมพูขนาดใหญ่สำหรับผู้หญิง ก็อาจจะเจาะจงเกินไปด้วย แล้วคำว่าชุดโยคะสตรี ชุดโยคะเก๋ๆ หรือชุดโยคะขนาดใหญ่ล่ะคำหลักเหล่านี้อาจไม่กว้างหรือเจาะจงเกินไป และอาจเป็นคำที่เหมาะสมก็ได้ เคล็ดลับที่ 2 ใช้คำหลักเชิงลบ นอกจากจะให้คุณได้เลือกคำหลักหรือวลี หรือที่คุณต้องการให้เรียกโฆษณาของคุณแล้ว AdWords ยังให้คุณเลือกคำหลักเชิงลบ ซึ่งจะเป็นการยกเว้นชุดค่าผสมของคำที่ไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณอีกด้วย ย้อนกลับไปที่ตัวอย่างชุดโยคะของเรา สมมติว่าคุณขายเฉพาะชุดโยคะคุณภาพดีราคาสูงเท่านั้น ในกรณีนี้คุณคงไม่ต้องการให้โฆษณาของคุณแสดงขึ้น หรือได้รับการคลิกเมื่อมีผู้ค้นหาชุดโยคะราคาถูก หรือชุดโยคะลดราคา ดังนั้นคุณจึงควรเพิ่มคำว่าราคาถูก และลดราคา เป็นคำหลักเชิงลบ หรือสมมติว่าคุณไม่ได้ขายชุดโยคะใยธรรมชาติ คุณควรเพิ่มคำว่าใยธรรมชาติ เป็นคำหลักเชิงลบ เพื่อให้มั่นใจว่าโฆษณาของคุณจะไม่แสดงต่อผู้ที่สนใจเฉพาะชุดโยคะใยธรรมชาติเท่านั้น การที่คุณสามารถควบคุมว่าโฆษณาของคุณจะแสดงเมื่อไหร่ คุณจะสามารถปรับได้ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นโฆษณาของคุณ ซึ่งจะช่วยควบคุมค่าใช้จ่ายได้ เคล็ดลับที่ 3 ใช้เครื่องมือคำหลัก เมื่อต้องการสร้างรายการคำหลักให้กับโฆษณาของคุณ คุณน่าจะสามารถคิดคำหลักได้ 2-3 คำด้วยตัวเอง จากประสบการณ์ของคุณ แต่ถ้ารายการคำหลักของคุณไม่ได้ครอบคลุมคำทั้งหมดที่ลูกค้าใช้ในการค้นหา ผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณ คุณอาจพลาดโอกาสการขายไปได้ เพื่อเป็นการช่วยคุณในการค้นหาคำหลักที่เหมาะสมทั้งหมด Google จึงนำเสนอเครื่องมือคำหลัก ซึ่งเป็นเครื่องมือฟรี และใช้งานง่ายให้กับคุณ คุณสามารถเข้าถึงเครื่องมือนี้ได้ที่ใต้ส่วน การรายงานและเครื่องมือในบัญชีของคุณ เครื่องมือคำหลักช่วยคุณในการค้นหาคำหลักใหม่ๆ และคำหลักเชิงลบที่อาจเป็นไปได้คำที่คุณไม่ต้องการให้เรียกโฆษณาของคุณ เพียงแค่พิมพ์คำหรือวลีที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ หรือบริการของคุณลงในเครื่องมือ แล้วเครื่องมือจะแนะนำคำและวลีที่จะเพิ่มลงในรายการคำหลักของคุณ เอาละเรามาสรุปกัน เคล็ดลับที่ 1 เลือกคำหลักที่ยาว 2-3 คำ การหาคำหลักที่ไม่กว้าง และไม่เจาะจงมากเกินไป จะช่วยคุณดึงดูดผู้ใช้ที่เหมาะสมมายังไซต์ของคุณ เคล็ดลับที่ 2 ประหยัดเงินและช่วยให้ลูกค้าที่ต้องการสินค้าของคุณ พบไซต์ของคุณ ด้วยการเพิ่มคำหลักเชิงลบ เคล็ดลับที่ 3 ค้นพบแนวคิดคำหลักใหม่ๆ จากเครื่องมือคำหลัก ด้วยเคล็ดลับง่ายๆ 3 ข้อนี้ คุณก็เริ่มสร้างรายการคำหลักที่ช่วยให้ธุรกิจของคุณได้รับความสนใจ และลูกค้าเพิ่มขึ้นได้แล้ว